ฮอตสปอร์ตสวัสดีครับค่ำคืนวันอังคารที่ 13 ธันวาคม 2565 ศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบรองชนะเลิศทีมชาติอาร์เจนตินาพบกับทีมชาติโครเอเชียบอลคู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามกีฬาลูเซอร์ไอคอนิกสเตเดียมประเทศกาตาร์เวลาตี 2ตรงเป็นต้นไป และก่อนที่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์กับทางทีมงานนะครับแอดมินก็ขอฝากกลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับทัศนฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลตลอด 24 ชั่วโมงผ่านลิงก์กลุ่มใต้คลิปนี้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้สนับสนุนโดยแอด hotsport แหล่งรวมพลของคนคอบอลตามไลน์แอดมุมขวาบนที่ท่านเห็นเลยนะครับสวรรค์ของนักลงทุนพร้อมระบบสมัครสมาชิกด้วยระบบอัตโนมัติและกิจกรรมดีๆที่มีให้ท่านทุกวันอย่าลืมนะครับตามไลน์แอดที่ท่านเห็นแอด hotsport เท่านั้นหลังจากซิลแชมป์กลุ่ม C ในรอบแรกนะครับฟ้าขาวอาร์เจนตินาก็เฉือนเอาชนะออสเตรเลีย2-1ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายจากนั้นชนะจุดโทษเนเธอร์แลนด์แบบสุดระทึก4-3ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายจนได้เข้ามาเจอกับโครเอเชียในรอบตัดเชือกความพร้อมของอาร์เจนตินาในเกมนี้จะไม่มีกอนซาโลมอนเทียนกับมาร์กอสอากุนยา2ฟูลแบ็กที่ติดโทษแบนโดยในส่วนของแบ็กซ้ายนิโคลัสตายาฟิโกจะลงมาแทนอากุนยานะครับส่วนแบ็กขวาจะเป็นนาฮูเอลโมลินารับผิดชอบเช่นเดิมนะครับโดยมีคู่เซนเตอร์อย่างคริสเตียนโรเมโรกับนิโคลัสโอตาเมนดี้นั่นเองนะครับขณะที่กองกลางและกองหน้ายังคงใช้ชุดเดิมแผงมิดฟิลด์เป็นเอนโซ โฟร์นันเดสโรดิโกเดอปาลและอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ส่วน3ประสานนะครับประกอบไปด้วยอังเคลดิมาเรียฮูเลียนอัลวาเรสและลิโอเนลเมสซี่โครเอเชียต้องเล่น 120 นาทีและปราบคู่แข่งด้วยการดวลจุดโทษมาแล้ว 2 นัดติดต่อกันโดยชนะดวลเป้าญี่ปุ่น 3-1 ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายต่อมารอบ 8 ทีมสุดท้ายเขี่ยทีมเต็งอย่างบราซิลตกรอบไปแบบช็อกโลกนะครับหลังจากแข้งโครแอตชนะจุดโทษ 4-2 เกมนี้ทัพตามหมากรุกนะครับไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนและคาดว่ากุนซือชลัตโกดาลิชจะยึดผู้เล่นตัวจริงจากชุดเดิมต่อไปนะครับโดยแผงหลัง back four ประกอบไปด้วยโจซิปจูลาโนวิชเดยันลอฟเลนยอสโกกวาดิโอนและบอนาโซซาโดยมีโดมินิกลิวาโควิชมือกาวจอมเซฟจุดโทษเฝ้าเสาเป็นด่านสุดท้ายนะครับแดนกลางยังคงมีลูก้าโมดิชขับเคลื่อนเกมนะครับร่วมกับมาติโอโควาซิชและมาริโอโบโซวิชขณะที่เกมรุกนะครับใช้งานอีวานเปริซิชกับมาริโอปาซาลิสทำเกมริมเส้นซ้ายขวาช่วยกันป้อนบอลให้กับหัวหอกตัวเป้าอย่างอังเคลคามาลิชคอยจบสกอร์นั่นเองนะครับเทียบชื่อชั้นกันแล้วอาร์เจนตินาอาจจะดูเหนือกว่าเล็กน้อยแต่มาถึงตรงนี้เชื่อว่าทั้ง2ทีมไม่ต่างกันสักเท่าไหร่เลยนะครับโดยเฉพาะโครเอเชียที่สภาพจิตใจกำลังคึกคักสุดขีดในเวลานี้หลังจากที่ฝ่าด่านบราซิลเข้ารอบมาได้แบบหักปากกาเซียนเกมนี้เชื่อว่าอาร์เจนตินาน่าจะเป็นฝ่ายครองบอลบุกเข้าใส่ตามฟอร์มมากกว่านะครับในขณะที่โครเอเชียเน้นรัดกุมและพยายามดึงเกมให้ยืดเยื้อมากที่สุดเหมือนกับที่พวกเขาทำได้ในเกมที่ชนะบราซิล ยิ่งถ้ายื้อไปถึงจุดโทษได้ทัพนักเตะตามหมากรุกน่าจะได้เปรียบนะครับเพราะพวกเขาสามารถผ่านการดวลจุดโทษมาแล้วถึง2นัดอีกทั้งยังมีจอมเซฟอย่างโดมินิก ลิวาโควิชที่ฝากความหวังไว้ได้อีกด้วยนะครับอย่างไรก็ดีสิ่งหนึ่งที่เป็นคำถามคือเรื่องสภาพความสดของแข้งโคแอตนะครับซึ่งออกแรงบู๊120 นาทีและยืดเยื้อไปถึงจุดโทษมาแล้วถึง2เกมติดแถมพวกเขายังใช้ผู้เล่น11 คนแรกชุดเดิมมาตลอดเลยนะครับผิดกับอาร์เจนตินาที่พอจะมี rotation นักเตะผู้เล่นบ้างนะครับดังนั้นหากลูกเกมเบียดเบียดกันหรือยืดเยื้อก็มีโอกาสที่โคแอตนะครับอาจจะออกอาการแผ่วให้เห็นสุดท้ายยังเชื่อว่าทัพฟ้าขาวนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเฉือนคว้าชัยและทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จนะครับและผลสกอร์ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้นะครับทีมชาติอาร์เจนตินาเอาชนะทีมชาติโครเอเชียด้วยสกอร์2-1 ฟันธงครับผมและเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นกับ2ทีมนี้ยังไงใครจะเข้าชิงชนะเลิศคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับแอดหน่อยนะครับและก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราทีมงาน Hotspot ด้วยนะครับและส่วนท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม VIP ต้องการแลกเปลี่ยนทัศนะบอลนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ